การบริหารกระทรวงเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐ หรือว่ากระทรวง DOGE ของ อีลอน มัสก์เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากถึงอำนาจที่อีลอน มัสก์ได้รับ ในการที่จะล้วงลึกเข้าไปถึงข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประชาชนคนอเมริกัน ซึ่งตอนนี้ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ออกมาตอบโต้โจมตีเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาปกป้องการทำงานของอีลอน มัสก์ในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้พูดถึงมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์บอกว่าเขาไม่ได้กลับอะไรไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาจะอุทิศเวลาให้กับเรื่องนี้ได้ยังไง คือเรียกว่าโอ้ไม่คิดเลยว่าจะทำงานแบบทุ่มเทขนาดนี้ไม่เห็นเขาไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลยแต่เขาก็ทุ่มเทในการทำงานเพื่อสหรัฐอเมริกาเพื่อคนอเมริกันเนี่ยนะคะ ขณะที่ทางพรรคเดโมแครตเองก็กล่าวหาว่าใครบอกล่ะอีลอน มัสก์เนี่ยได้ประโยชน์เป็นการส่วนตัวจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่รัฐบาลทรัมป์พยายามจะผลักดัน อย่างเช่น สิ่งที่เขาทำอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะก็คือการเสนอให้ปิดหน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือว่า ยู เอส เอ ไอ ดี หรือว่า ยู เอส เอ ไอ ดี นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่ทางอีลอน มัสก์เนี่ยสั่งให้มีการแบบระงับแบบทันทีปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ส่งผลกระทบกันไป หลายประเทศเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ ทางพรรคฝั่งตรงข้ามของโดนัลด์ทรัมป์ก็มองว่าเนี่ยเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่านะคะ ขณะที่ทรัมป์ก็บอกว่ากระทรวง DOGE หรือว่ากระทรวงเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐ ซึ่งไม่เป็นทางการของมัสก์นั้นจะเข้าไปดูแลงบประมาณ ตอนนี้จะขยับไปดูแล งบประมาณของกองทัพด้วย แล้วก็จะเข้าไปดูแลรีดไขมันในกระทรวงศึกษาธิการด้วย โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเร็วๆนี้แหละ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ทรัมป์บอกว่าลองเข้าไปตรวจสิ เราอาจจะพบกับการทุจริตและการทุจริตเป็นมูลค่าหลายพันล้านหลายร้อยล้านเหรียญ และประชาชนเลือกผมมาเพราะเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งทางรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐพีทเฮกเซตก็บอกกับสำนักข่าว Fox News นะคะ บอกว่ายินดีค่ะยินดีที่ DOGE จะนำการจ่ายทางทหารเรียกว่าการใช้จ่ายทางทหารเนี่ยนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ ก็ยินดีกับเรื่องนี้ โดยเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะคะยินดีให้มีการตรวจสอบ เพราะว่าเมื่อเราใช้เงินเราก็ต้องรู้ว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยเอาไปทำที่ไหนอย่างไรทำไม ซึ่งกระทรวงกลาโหมยังไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคะ ก็เอ่อก็เป็นความพยายามจะเข้าไปล้วงลูกในงบประมาณของกระทรวงกลาโหม ซึ่งจริงในบ้านเราก็มีความพยายามจะเข้ามีความพยายามอยู่ทุกๆ ครั้งเลยนะคะ กับการเข้าไปตรวจสอบงบประมาณของกองทัพอย่างเงี้ยยกตัวอย่างในบ้านเราเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะมีงบลับงบนู่นงบนี่นะคะ ก็แต่อันนี้ก็คือแบบมีอำนาจเต็มที่จากประธานาธิบดีนะคะ ที่ให้กับอีลอน มัสก์ได้เข้าไปตรวจสอบงบประมาณตรงนี้นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคนที่ได้รับมอบหมายเข้าไปทำงานภายใต้ชื่อของกระทรวง DOGE นั้นก็ได้รับการมีการ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกันเกิดขึ้นด้วย พนักงานของ DOGE ได้เข้าไปทำงานในหน่วยงานของรัฐหลายแห่งค่ะนับตั้งแต่ทรัมป์ได้เข้ารับตำแหน่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพนักงานของ DOGE บางส่วนก็ถูกพบเห็นที่สำนักงานคุ้มครองทางการเงินผู้บริโภค ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อปกป้องผู้บริโภคในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ ซึ่งทางพนักงานของสำนักงานคุ้มครองทางการเงินผู้บริโภคหรือว่า ซี เอฟ พี บี ในสำนักงานในกรุงวอชิงตันนั้นได้รับแจ้งให้ทำงานจากที่บ้านเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งน่าจะเป็นการเปิดทางให้คนของอีลอน มัสก์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบกับเรื่องของการใช้เงินต่างๆในหน่วยงานนะคะ อย่างไรก็ตามทางฝั่งตรงข้ามทางการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการยื่นคำร้องค่ะ เพื่อพยายามหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและก็คำสั่งของฝ่ายบริหารหลายฉบับของประธานาธิบดี โดยเมื่อวันเสาร์ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางได้สั่งห้ามไม่ให้ DOGE เข้าถึงข้อมูลทางการเงินส่วนบุคคลของคนอเมริกันหลายล้านคนที่อยู่ในบันทึกของกระทรวงการคลังค่ะ ขณะที่ผู้พิพากษาศาลแขวงของสหรัฐ พอล แมคเกินเมเยอร์ ก็ได้สั่งให้อีลอน มัสก์และทีมงานทำลายสำเนาบันทึกทั้งหมดทันทีนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามีการ มีความกังวลก่อนหน้านี้แหละค่ะว่าการที่ให้อำนาจแบบเต็มมือกับกับทางมัสก์เนี่ยในการเข้าไปล้วงลูกแล้วก็เข้าไปเห็นข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนและข้อมูลที่เป็นความลับของคนอเมริกันแบบนี้ มันเหมาะมันควรแล้วหรือก็เลยมีการยื่นเรื่องไปยังศาลแล้วศาลเนี่ยก็เลยมีคำสั่งเนี่ยนะคะว่าห้ามนะ ห้ามไม่ให้เข้าถึงข้อมูลทางการเงินส่วนบุคคลของคนอเมริกัน แล้วก็ถ้าหากว่าได้สำนงสำเนาอะไรไปเนี่ยต้องทำลายทิ้งโดยทันทีนะคะ โดยรัฐบาลของทรัมป์ก็ได้ไม่ได้มีการตอบรายละเอียดในเรื่องของการทำงานของ DOGE ค่ะที่นักข่าวเนี่ยถามถึงเรื่องของรายละเอียดของการทำงานของกระทรวงนี้ ทั้งเรื่องของการจ้างงาน เรื่องของจำนวนคนที่ทำงานในในกระทรวงนี้ของอีลอน มัสก์เรื่องกิจกรรมเรื่องเงินทุนต่างๆ แต่ว่าทรัมป์ไม่พูดถึงประเด็นนี้นะคะ คืออำนาจที่อีลอน มัสก์มีในมือในขณะนี้ถึงขนาดทำให้ทางนิตยสาร ไทมส์ เนี่ยนะคะแซวแรงค่ะแซวแรงแล้วก็เป็นที่ฮือฮากันมากนี่คือหน้าปกของนิตยสาร ไทม์ล่าสุดค่ะ นี่คือโต๊ะของประธานาธิบดีในทำเนียบขาวค่ะ แล้วเขาก็ใส่ อีลอน มัสก์ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะของประธานาธิบดี ก็พยายามจะสื่อสารให้เห็นว่าตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยเปรียบได้กับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวนะคะ ภาพหน้าปกของนิตยสารไทม์ล่าสุดนั้นก็ถือว่า เจ็บแสบไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเขาจับเอามหาเศรษฐีพันล้านอย่างอีลอน มัสก์ขึ้นปก แล้วก็จัดให้นั่งอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ค่ะ เป็นโต๊ะของประธานาธิบดีสหรัฐในทำเนียบขาวเนี่ยนะคะ โดยนักข่าวเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปถามโดนัลด์ทรัมป์ด้วย แต่ทรัมป์ตอบว่าอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ก็เจ็บแสบพอๆกันนะคะ ขณะที่นักข่าวชื่อดังประจำนิตยสารไทม์ไซมอน ซัตเตอร์แล้วก็ไบรอันเบนเน็ตก็แสดงความเห็นว่ามาจนถึงวันนี้อีลอน มัสก์ดูเหมือนไม่อยู่ภายใต้ใครแล้วนะคะยกเว้นโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่ให้อำนาจกวาดล้างแก่คนที่ช่วยเหลือให้เขาชนะเพื่อให้รัฐบาลสหรัฐทำตามเป้าหมายของเขาได้ค่ะหน้าปกนี้ของนิตยสารไทม์เป็นที่ฮือฮามากแล้วก็เรียกว่ามีสีสันสวยงามทีเดียวนะคะแสดงให้เห็นถึง อีลอน มัสก์เนี่ยนะคะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วก็เป็นฉากหลังนี่ก็เป็นสีแดงด้วยนะคะมือของเขาเนี่ยถือแก้วกาแฟแล้วก็นั่งระหว่างธงชาติสหรัฐแล้วก็ธงของประธานาธิบดีสหรัฐด้วยตัดกับฉากหลังสีแดงสดนะคะเป็นภาพปกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำนักงานประสิทธิภาพรัฐหรือว่ากระทรวง DOGE ที่ตั้งใหม่ที่ทำให้อีลอน มัสก์เป็นผู้บริหารแล้วก็ตามมาด้วยการสั่งปิด ยู เอส เอด นี่แหละค่ะแล้วก็รวมไปถึงการ ตั้งเป้าหมายในการที่จะไปล้างหน่วยงานของทางภาครัฐทั้งหมดเนี่ยอีก สิบสี่ แห่งด้วยกันซึ่งรวมไปถึงกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐด้วยแล้วก็รวมถึงกระทรวงกลาโหมที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่ ซี เอ็น เอ็น นั้นได้นำเอาอีลอน มัสก์มาขึ้นปกนิตยสาร Time นะคะเพราะว่าก่อนหน้าหน้าปกนี้เนี่ยจะเป็นปกที่ ไทม์ได้เอาอีลอน มัสก์ขึ้นเมื่อตอนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทเทสลานะคะแล้วก็มีคำว่าประชาชนมัสค่ะก็แปลเป็นอังกฤษก็คือ Citizen Musk นั่นเองแสดงให้เห็นถึงการที่อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งได้สำเร็จนะคะทีนี้กลับมาเมื่อกี้ที่บอกว่านักข่าวเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปถามโดนัลด์ทรัมป์ว่า ท่านประธานาธิบดีเห็นหรือยังหน้าปกนิตยสารไทม์เนี่ยท่านจะว่าอย่างไรบ้างเมื่อสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์ถึงอำนาจหน้าที่ของมัสก์ได้เจ็บแสบแบบนี้ ปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ตอบกลับแบบเจ็บแสบเช่นเดียวกันค่ะทรัมป์ตอบกลับมายังผู้สื่อข่าวว่าเอ้านิตยสารไทม์ยังอยู่อีกเหรอยังทำธุรกิจอยู่อีกเหรอที่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยเรียกว่าเขาเจ๊งไปแล้วแหม อันนี้ก็ตอบกลับแบบเ, เจ็บแสบพอกันนะคะเอ่อก็ซัดมาซัดกลับไม่มีใครเกรงกลัวใครเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของอำนาจของอีลอน มัสก์ในขณะนี้ค่ะ